โอเค เดี๋ยวนี้เราก็ขอตัวไปประกอบเอกสารก่อน ตัวนั้นเป็น ตัวเข็มที่หนึ่งแล้วมากรอบตัวนี้ไหมเนาะ
เจียมันบ่ถึกมันเซ็นบ่ได้
โอเค
ก็มาหา
<laughs> ให้ทายเธอซาร่า
ก็กล่าวทักทาย เอฟ ซี มาสู่สุขคนเนาะในคลิปวิดีโอนี้มาดก็จะไปซักยาวัคซีนเป็นเข็มที่สองเนาะทุกคน ว่าเขาจะไปซักอยู่บ้านเก้าเนาะ แล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการซักวัคซีนว่ามีความรู้สึกแนวใดแล้วก็สิไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในโรงหมอเศรษฐาเนาะว่ามีคนซักหลายน้อยประมาณซ้ำใดเนาะ อันนี้มาดก็อยู่บ่อนที่เฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็ท่ารถเนาะ พาเพิ่นไปเบิกน้ำมันน้ำมันรถแล้วก็สิไปนำรถตู้เพิ่นเนาะแล้วก็สิไปนำกัน แล้วก็สิไปซัก เข็มที่สองเพราะว่าครบหนึ่งเดือนเต็มเลยมื้อนี้เนาะ คือว่าจะไปซักเข็มที่สองแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผู้สาวเพิ่นกันเลย อันนี้เราก็อยู่วันนี้เนาะ อยู่บอนเฮ็ดเวียก เดี๋ยวรอท้ารถเบิ่หนึ่งเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเป็นอะไรเนาะไปนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นผู้สาวเพิ่นท้าไปซักวัคซีนนำกันเนาะ ผู้สาว ผู้สาวอ่า วี ซี บัตติก ไปซักเข็มที่เท่าไหร่ล่ะ เพิ่นพักเวียกเดี๋ยวเพิ่นสิไปซักยามื้อนี้เนาะ
โดยโดยเขาไปอยากมาบันไดนะเขาอยากนอนพักผ่อนอยู่ห้องพุ่น
เมื่อวานนี้เพิ่นมาแต่เพิ่นบ่ไปเนาะ
เขาลืมเอาบัตรมานำ
เมื่อวานนี้เอาลืมบัตร มื้อนี้เอาบัตรมาเหรอ
ไปบ่ได้ มาแล้ว
อยู่ในกระเป๋านี่
ในกระเป๋า
โอ้จก
ไปไหนรถสิออก
จกมาโซ่อยู่ นี่
เข็มที่หนึ่งแล้วไปยังเข็มที่สอง
โอ้ยังเข็มที่สองเดี๋ยวไปนำกัน
มาอยู่ซักมืออื่นมื้อนี้
เดี๋ยวท้ารถไปนึง
พูดแล้วได้หลายพูดแล้วได้นี่นะ
โอเคเดี๋ยวนี้เราก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปเลยไอ้บ๊อบ
กำลังออกเดินทางเลย
ไปไปเลยไปเลย
ไปโรงหมอเมืองไซธานี นี่
บอกพี่ไม้ว่ารถเพ่ว่าซั่น
นี่ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเอากล้องหน้าหันไป
เทโพดเลยบอกเทบดวื้อ
ผลิต ที วี ซี ผลิตละครซีรีส์ละครซิทคอม ผลิตสปอตวิทยุฮับออกแบบผลิตปฏิทินและของพรีเมียมฮับออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ป้ายโฆษณาต่างๆ
นี่ฮอดแล้ว นก Open ลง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  อุ้ยอุ้ย บุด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  ลงมา ตอนนี้เราก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อย โรงหมอเมืองไซธานี ก็มีไอ้น้องเอามาท้ายนี่เนาะ
แล้วแล้วเนาะซักแล้วแล้ว
ซักแล้วล่ะ
ถ้าเอาไปมันเอาใบนี้มาเขียนเด้อ
ยังแต่เข็มใหญ่บ่ทันได้ซัก เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ใหม่
เอาใบอันนี้มาเขียนเด้อเพราะว่าใบเก่านั้นเพิ่นบ่เอาอยู่แล้วมีแต่ว่าเขียนใหม่แล้วก็เอาส่งทั้งสองเลย
ว่า เออ
เขาจะว่าตัวนี้เป็นตัวกรอบประสัน
เอา
ไปนิ่งไปหุ่นเปลี่ยนใหม่ๆเลยใบเก่าเขาบ่เอา
ไปเอาใบอันนี้น้ำเพิ่นอยู่โตะเลย
เออไปเอาไปไหมแล้วก็ซักพร้อมกันเลยบ่ มื้อนี้ก็คนบ่สู้หลายเนาะ เอาไปซักอยู่พุ่นเหรอวะ อันนั้นเพิ่นก็ซักแล้วแล้วเนาะ แต่นี้เป็นลอก เอาไปซัก มื้อนั้นแม่นเรามาซักอยู่นี่เนาะ ซักอยู่ห้องนี้ แต่นี้เราจะไปซัก จุดรวมศูนย์เลย นี่จะเป็น ไอ้ใหญ่ครับ เป็นทางหัวหน้าแล้วก็เป็นทางซูเปอร์รถ อันนี้จะเป็นคนถ่าย สรุปว่าเราต้องได้กรอบตัวนี้ไหม
แม่น
อ๋อ ตัวนั้นเป็น ตัวเข็มที่หนึ่งแล้วมากรอบตัวนี้ไหมเนาะ
เจียมันบ่ถึกมันเซ็นบ่ได้
โอเค
ต้องหาข้อก่อน
ถึงแล้ว
ให้เป็น
เดี๋ยวประกอบแล้วเราก็ไปท่าคิว โอเค เดี๋ยวนี้เราก็ขอตัวไปประกอบเอกสารก่อน สัมภาษณ์จันน้องกันเนาะ
เจ้าสบายดี
จะได้
ก็ธรรมดานะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าชุดที่สองนี่คือว่าป้าบบาทหนึ่ง
ป้ามาหนึ่งเหรอ
แม่นละ
เจ็บกว่าเก่าอ่ะ ตอนซักเจ็บดิ
ซักปานมันก็บ่ได้เจ็บหลายเนาะพี่น้องเนาะมันก็เจ็บธรรมดาเนาะคือกับเข็มที่หนึ่งนั่นแหละ แต่ว่า แต่มันเป็นคนละหมอกันสักนะ
เออคนละหมอซักเหรอ
แต่ว่าข้าพเจ้าก็ได้สักตามที่ห้อยเนาะ แต่เข็มที่หนึ่งเขาข้าพเจ้าก็ได้สักตั้งแต่วันวันที่สามสาม
สามเดือนสี่สามเจ็ดเดือนห้า
เนาะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดนี่เขาข้าพเจ้าก็ถือว่าเฮียมห้อยแล้วเนาะ
สักสองเข็มแล้วเนาะ
แม่นละ
โอเคไม่ได้ท้าไปเนี่ย
ข้าพเจ้านั่งเสา
เออเสาเมื่อยท้าให้อันทำสายยาอย่างไรก็กลับเนาะ
แม่นละ
โอเคโอเค ขอบใจ โอเคเดี๋ยวนี้เขาก็นั่งท้าเพิ่นแล้วเนาะ ท้าท้าคิวแล้วคิวกันหลายคนเติบหน่อยนึงแต่บ่สู้ปันใด ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนั่งท้า ประกอบข้อมูลอย่างแล้วก็จะ
บ่นาคนมาสักวัคซีน
แล้วแล้ว เรียบร้อย
<laughs> ให้ทายเธอซาร่า
รู้สึกความรู้สึกเป็นอะไร
เจ็บเจ็บ
เจ็บปวดหลายบ่
เจ็บบ่
เจ็บสมุดก่อนไหม
ซักแล้วล่ะวันนี้เข็มที่สอง
อาจ้าจ้าจ้า
โอ้ต้องสัมภาษณ์
ต่อไปเตรียมเข็มที่สามเด้อ
อันนี้ก็เป็นลูก เป็นยังไง อีบเลยเนาะ ลูกน้อยยังบ่ทันซักซักไหม
โอ้ย
อ๋อซักแล้วแล้วเขาออกมานอกมา คือตัวมดตัวมดตอดเลย เจ็บเดี๋ยวนี้เราก็ซักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ เข็มที่สอง ซักครบสองเข็มแล้วทีนี้ อันนี้เราก็ท้ากำลังจะกลับไป วันเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะ นี่ก็จะเป็นไอ้น้องเราท่ากัน แล้วก็จะเป็น นี่เนาะ ไอ้น้องมันก็ ดีใจเนาะ สาวเพิ่นก็ดีใจ ที่ได้ซักวัคซีนแล้วเนาะเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็มาถ่ายรูปโชว์ลงฟอกลงเฟซไปเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มันก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่ามาก็มาซักยาวัคซีนโอ้ยังลืมเนาะยังบ่ทันเว้าว่าความอหย่างวะ ที่ซักเข็มที่หนึ่งเนาะเข็มที่หนึ่งนั้นเป็นแนวใดเนาะ จากเข็มที่หนึ่งก็ ความรู้สึกเข็มที่หนึ่งก็ซักไป มือทำอิฐเนาะมือทำอิฐเนี่ยแบบว่าวินหัวน้อยนึงแล้วก็อหย่างวะจากตัวมาดเองเนาะจากตัวมาดเองแต่บ่ฮู้ว่า หลายๆคนเป็นคือกันบ่เนาะแต่ซักมือที่หนึ่งแล้วก็เป็นวินวินหัวน้อยนึงแล้วก็ หลักๆเลยคือว่าอยากนอนเนาะมือที่สองมาอยากนอนมือที่สามก็อยากนอนแบบว่า แล้วก็แขนมันอยากปวดปวดหน่อยนึงเนาะก็จะประมาณนั้นเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าสิรุนแรงปานใดหั้นนะเพราะว่าเราก็สุขภาพดีเด้อหยังมันก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะซักยาวัคซีนซื่อๆเนาะทีนี้ก็ครบแล้วเป็นสองเข็มแล้วก็คือว่าเข็มที่สองก็บ่ปานใดแต่ยิบหน่อยนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้มันจะได้อำลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้มาในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย